ตอนนี้กาเซียของผมก็ขึ้น 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น Seeker ตัวแรกที่ผมปั้นดาวมาเรื่อยๆนะ แล้วก็บวกกับการได้หลุดเหรียญมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นสู่ 5 ดาวได้ ภายในระยะเวลาประมาณ 2 เดือน สิ่งที่ได้เพิ่มนะครับจาก 4 ดาวก็คือ ตัวที่เป็น Ignore Defense นะครับ แล้วก็ตีทะลุบล็อกนะครับถึง 40% ตอนนี้จะได้ที่ 5 ดาว แล้วก็ ส่วนที่ได้มาติดมาจาก 4 ดาวนะครับจะเป็น stack นะสูงสุด 9 stack เนี่ยของ Rotation Acceleration เนี่ย ก็คือสะสมนะครับ ตอนต้น pattern 2 stack แล้วก็ทุกต้น turn นะครับ จะได้อีก 1 stack ก็ตอนนี้ถ้าเกิดมี 3 stack นะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 30 เพิ่ม damage critical 30%ที่ 6 stack แล้วก็ 9 stack นะครับ ก็จะเป็น Ignore Defense 40%ทะลุบล็อกได้ เงื่อนไขในการสะสม stack เพิ่มเติมนะครับ จะมีท่าที่เป็นท่าหลักซึ่งเป็นท่าหากินนะครับ ก็คือ execution time ตัวนี้ก็คือโจมตีปกติ 120%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสังหารศัตรูได้ทุกท่านี้จะสะสม stack rotation เพิ่ม ถ้าเกิดมี stack นี้ 6 ขึ้นไปนะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 45%เป็น 165%ใช้ cost นะครับ energy 2 หน่วย โดยปกติแล้วในด่านทั่วไปนะครับ ผมจะใช้ตัวที่เป็น skill ตัวนี้ Battle Fever นะครับ เมื่อตีติด critical เนี่ย จะลด damage ได้สูงสุดถึง 40%กับตัวที่เป็น counter นะครับ เอาไว้สวน แต่ถ้าเกิดเป็นการตีบอสนะครับ จะเปลี่ยนตัวที่ reaction นะครับ เป็นท่าโจมตี assisting attack นะ โจมตีศัตรูเมื่อ เลือดเข้าสู่ dying นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กับพวกบอสแล้วก็พวกที่ศัตรูที่เลือดเยอะๆได้ดีนะครับ ใช้เป็นการโจมตีเสริม แล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะเปลี่ยนจาก Battle Fever นะครับในการตีบอสกลายเป็นตัวนี้ Passive Lock On นะครับ ลดพลังป้องกันกายภาพลงนะครับ 40% ของศัตรูในระยะ 6 ช่อง ที่มีพลังโจมตีสูงสุด ซึ่งก็คือใช้กับการตีบอสเป็นหลักมากกว่านะครับ การโจมตีปกติเป็น 3 ฮิตนะครับ ถ้าศัตรู injure เนี่ยจะมีอัตรา critical เพิ่ม 25% แล้วก็ Lone Ranger ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนในระยะ 2 ช่องนะครับ จะเพิ่ม Attack Defense 8% อัตรา critical 10%ใช้กับเซตนักฆ่านะครับ ประกอบไปด้วยมี Critical Void Stab เสื้อ Maverick Cloak นะครับเมื่ออยู่ห่างจากเพื่อน 3 ช่องเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack Defense แล้วก็อัตรา Critical เพิ่มอีก ส่วนตัวที่เป็นไพ่ทาโร่จะเป็น Justice นะครับ อัตราคริแล้วก็ damage คริ และ Engraving นะครับจะเป็นซอสบวกคำนะ เพิ่ม damage กับดูดเลือดได้ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าที่ 9 stack นะครับโจมตีบอสได้ damage สูงสุดเท่าไหร่ บอสที่ใช้ทดสอบวันนี้นะครับจะเป็น Weaponry Trial ระดับ 2 นะ ที่ระดับสูงสุดเลยนะครับ ก็คือชั้นที่ 11 นะครับเลเวล 70 โดยทีมที่ใช้จะใช้เป็นเนอร์เกิลนะครับในการแทง โกโก้ในการ buff heal ออกัสเป็นตัว damage รอง แล้วก็ลาวิยาเป็น damage รองเช่นกันนะครับ โดยจะมีตัวที่เป็นไพ่ทาโร่นะ Judgment ในการแปะ Judgment เพิ่ม damage เพิ่มเติม แล้วก็ลบ buff ศัตรู โดยนี้จะเป็นบันทึกย้อนหลังนะครับของ Weaponry Trial ระดับ2 เลเวล 70 นะ สำหรับเลเวล70 ของ dungeon ที่2เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือไอ้ตัวที่เป็นหินผลึกสีแดงนะ ห้ามให้โดนการโจมตีที่เป็นผักของบอสนะครับ ไม่งั้นมันจะระเบิดฝ่ายเราตายหมดเลย ต้องพยายามเคลียร์หรือว่าผลักออกนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。かかってきな。うせろ。
まばたきしないでね。
ช่วงแรกก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่นะ พวกหิน พวกผลึก อันนี้โซนแรกนะครับ ก็คือ Critical 8046 Stack Rotation โดยเฉลี่ยจะใช้เก็บประมาณ
いないよ。
3-4 turn นะครับ ถึงจะขึ้นสู่ระดับ stack 9
おっと、ありがとさん。おっと、ありがとさん。やっと私の番だ。肩慣らしは十分だ。くらえ。
まばたきしないでね。
大丈夫です。
ตัวนี้ mechanic ในการยิงก็เหมือนเดิมนะ ยิงตัวที่ไกลที่สุด เพราะฉะนั้นตำแหน่งของตัวแทงก็จะต้องอยู่ให้ไกลที่สุดจากเพื่อนนะครับ
何でも言って。えい。
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็ที่ตัวที่โดน
了解。
charge voltage นะครับ
まばたきしないでね。
จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่โดนตัวอื่นนะ
ありがとう。なんでもないって。
何でも言って。ご飯だよ。了解です、団長。
ありがとう。
任せときな。くらえ。かかってきな。
まばたきしないでね。
ในบรรดา dungeon อาวุธทั้งหมดอะตัวนี้น่าจะปราบง่ายสุดสำหรับผมนะ เพราะว่าของผมจะมีตัวที่เป็นตีใกล้แรงๆเยอะไง ตัวนี้ ที่ผมเอาเจ้าเนอร์เกิลมาเพราะว่ามันแปะ vulnerable ได้ด้วย
もう怒ったぞ。
ทำให้ตีบอสแรงขึ้นนะครับ
支援一気に蹴りをつける。砕け散れ。
ぼーっとしてんじゃないよ。
支援感謝します。
あっ。
まばたきしないでね。
Critical เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ 15,000
ご指示を。
何でも言って。了解です、団長。
ありがとう。
ぼーっとしてんじゃないよ。いいよ。
まばたきしないでね。
必ず後悔するぞ。
準備よし。
いい。
何でも言って。
いい。
ご飯だよ。
いい。
โกโก้นี่จะเป็นตัว buff critical นะ
ぼーっとしてんじゃないよ。かかってきな。くらえ。
まばたきしないでね。死になさい。
ตอนนี้ขึ้นสู่ 17,000 นะครับ critical
心配ないから。
準備よし。
この土壇場で踏ん張ってこそ。
ありがとう。
一気にケリをつける。
任せときな。肩慣らしは十分だ。うせろ。
まばたきしないでね。
ตัวบอสจะเริ่มได้รับ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามปริมาณเลือดก็คือเข้าสู่ Ranger ก็จะแรงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวพอช่วงที่เป็นต่ำกว่า 30% นะครับ Dying อ่ะก็จะแรงที่สุด
攻勢をかけるぞ。
อันนี้แปะ Vulnerable นะครับ
倒産。
ありがとう。ご飯だよ。
Vulnerable จะเพิ่ม damage อีก 20%
いい。砕け散れ。
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็ลาวิยานะครับจะต้องอยู่ใกล้บอสเพื่อแปะ Judgment ด้วย
ご指示を。
もう怒ったぞ。
นะครับจะเป็นการ buff critical ก่อนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว
一気にケリをつける。
ぼーっとしてんじゃないよ。くらえ。うせろ。
โอเคเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ
まばたきしないでね。
ก็ทำการ buff War Horn อันนี้คือ damage สูงสุดนะครับในช่วง Dying critical อยู่ที่ 53,166 นะครับ
ご指示を。
ส่วนใหญ่พวกตัวประเภทที่มี Ignore Defense อาจจะทำ damage ช่วงสุดท้ายได้ค่อนข้างเยอะ
一気にケリをつける。
โอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงนะครับจะมีบางช่วงบางตอนนะครับในการลุยโหมด cast นะเป็นการ PVP กับคนด้วย
準備よし。攻勢をかけるぞ。直ちに。
何でも言って。
一気にケリをつけろ。うん。後悔するがいい。
まばたきしないでね。ありがとう。ただの肩慣らしよ。
貴様が
どうしたらいいの？じゃないです。来ないで。そんなもの。
無能な。
ちょっと待って。いた。
直ちに。
何でも言って。ご飯だよ。
ありがとう。
えい。
来ないで。そんなもの。まばたきしないでね。ありがとう。ただの肩慣らしよ。
いや。
どうしたらいいの？
準備よし。
ありがとう。何でも言って。
来ないで。まばたきしないでね。これが痛み
準備よし。
の。
何でも言って。
支援感謝します。
まばたきしないでね。
準備よし。
何でも言って。
まばたきしないでね。
準備よし。
ありがとう。何でも言って。
まばたきしないでね。
準備よし。
何でも言って。
まばたきしないでね。
準備よし。
何でも言って。
支援
まばたきしないでね。ありがとう。
感謝します。準備よし。
ありがとう。
攻勢をかけるぞ。かしこまりました。
何でも言って。
ありがとう。
準備よし。
何でも言って。
まばたきしないでね。
ก็มาแสดงให้ดูกันประมาณนี้นะครับสำหรับศักยภาพสูงสุดของเจ้ากาเซียที่ 5 ดาวสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ